คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าในแต่ละวันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ด้วยในแต่ละวันมีทั้งการสอน การอบรม การประชุม การทำโปรเจกต์ไหนจะงานวิจัยและการเขียนตำราทางวิชาการอีก และยังต้องเผื่อเวลาที่จะต้องพัฒนาตนเอง ให้มีความรู้ความสามารถตลอดเวลา อาจารย์หลายท่านคงรู้สึกกังวลใจใช่ไหมครับ วันนี้ผมมีตัวช่วยดีๆมาแนะนำให้ครับ กับบริการ Research Buddy ผู้ช่วยส่วนตัวจากสำนักหอสมุดที่จะมาช่วยให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้นทุกเรื่อง ช่วยสืบค้นทรัพยากรสารสนเทศ จัดหาและมาส่งถึงมือ ช่วยจัดการบรรณานุกรมผลงานทางวิชาการของคุณ ไปจนถึงช่วยแนะนำวิธีการตรวจสอบ plagiarism เพื่อสร้างความมั่นใจให้คุณ ต่อด้วยการแนะนำแหล่งตีพิมพ์ที่เหมาะสม และมีคุณภาพให้กับคุณอีกด้วย ดีขนาดนี้แล้วคุณจะรออะไรอีกครับ สแกนเพื่อขอรับบริการได้ที่นี่ครับ